เอโยสวัสดีครับผมกลับมาแล้วกับช่องอาเหลียงครับผมเย่โอเค วันนี้เนี่ยอยู่กันที่สระกระพังสุรินทร์นะครับผมที่จังหวัดตรังนะครับผมทำไมถึงมาที่นี่ เพราะว่าบังเอิญเนี่ยผมปัด Facebook มาแล้วตอนนี้ฝนกำลังจะตก โอเค พอดีไปปัด Facebook แล้วก็ไปเจอร้านขนมไข่ร้านนึงเออที่เปิดแค่เจ็ดโมงเก้านาทีถึงเก้าโมงเก้านาทีและวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดถึงแค่สิบเอ็ดโมงเก้านาทีครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกแล้วขออนุญาตไปหลบฝนแป๊บนึง โอเคก็เนี่ยมากินขนมไข่ร้านนี้คือเขาเปิดเช้าไง และปกติเราไม่ได้ไปเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนตื่นเช้าเว้ยแต่ว่าเออไหนๆก็กลับตังมาแล้วก็มาลองกันดูว่าเออขนมไข่ร้านนี้จะคุ้มค่ากับการที่เราตื่นเช้าไหมแล้วก็มีอะไรให้กินบ้างนอกจากขนมไข่นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกัน โอเคก็สั่งไปละที่จริงที่ร้านเนี่ยก็จะมีเป็นสี่เซตนะก็จะมี S M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล เนาะก็จะเป็นตามขนาดกล่องแล้วก็ขนาดชิ้นไปนะว่ามีกี่ชิ้นกี่ชิ้นกี่ชิ้นนะก็นั่นแหละสั่งเป็นไซส์ M แล้วเอามากินกล่องนึงแล้วก็เอาไปฝากที่บ้านกล่องนึงก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าพอขนมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปกินตอนร้อนๆกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงโดยที่ร้านนี้เนี่ยนอกจากมีขนมไข่ครับผมก็จะมีทั้งคราฟโซดาแล้วก็มีอ่าพวกชากาแฟหรือว่าน้ำต่างๆนะครับผมแล้วก็มีเค้กกล้วยหอมด้วยเดี๋ยวจะไปดูกันว่าอ่าขนมไข่เนี่ยจะรสชาติเป็นยังไงครับผมโอเคระหว่างรอขนมไข่ครับผมนะเขาว่าขนมไข่ที่นี่ต้องกินคู่กับชาเย็นแล้วก็เขาบอกว่าต้องลองจริงๆชาเย็นที่นี่มาเรามาลองกินกันก่อนก่อนที่จะไปโดนกับขนมไข่นะ อืมเป็นชาเย็นที่ไม่ค่อยหวานมากนะแล้วก็มีความนวลๆแล้วก็ได้ได้รสชาอยู่นะอร่อยอร่อยแต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้จะกินกับขนมไข่จะดูซิว่ามันจะเข้ากันจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่ารอแป๊บนึงอ่ะโอเคก็ได้มาแล้วครับผมอันนี้เป็นขนมไข่ไซส์ M นะครับผมก็จะมีทั้งหมดสิบชิ้นนะก็จะมี S เนี่ยห้าชิ้น M เนี่ยสิบชิ้น L ยี่สิบชิ้นแล้วก็ เอ็กซ์ แอล ยี่สิบห้าชิ้นนะครับผมมาเรามาลองกินกันเลยดีกว่านี่ร้อนๆเลยนะ โอ้หอมหอมหอม แล้วก็ดูดินุ่มมากอะแต่ว่า น่า <laughs> จะร้อน <laughs> แป๊บนึงเลย อืมแป้งนุ่มมากแล้วก็ไม่เฝื่อนคอก็มีรสกลิ่นเนยเค็มๆลอยมาอีกหืม อร่อย ชิ้นก็ขนาดกำลังดีนะ คำเดียวแบบ ง่ายๆเลย อืม อืมแล้วเขาบอกว่าถ้ากินคู่กับชาไทยเนี่ยจะอร่อยมากฉะนั้นอันนี้หนึ่งคำก็ ชาไทยครับผมชนแก้ว ไม่เกินจริงไม่เกินจริงนี่ ร้อนๆเนี่ยพอขนมไข่มากินร้อนๆเนี่ยก็คืออร่อยอ่ะ ฉะนั้นแบบว่าถ้าให้ดีนะถ้ามาซื้อมากินอ่ะก็กินนั่งบริเวณหน้าร้านหรือว่าที่ร้านเนี่ยเขาจะมีโต๊ะมาให้นะกินสดๆร้อนๆเนี่ยผมว่าอร่อยละ อืม อันนี้เป็นวันอาทิตย์ระหว่างที่มาซื้อเนี่ยก็จะมีคนเนี่ยที่แบบว่ามาออกกำลังกายแล้วก็มาเพื่อมากินอันเนี้ยก็มีอยู่เยอะนะ อืมดูดิไม่ถึงสองนาทีอ่ะกินหมดแล้ว <laughs> กินเพลินจริง อืม คลิปวันนี้มันจบไวแน่นอนเลย กินหมดไวมาก โอเคงั้นเดี๋ยวพอกินหมดแล้วเดี๋ยวเราไป ดูที่หน้าร้านกันว่าเราจะได้คุยอะไรกับเจ้าของร้านฮะ อ่ะ หลังจากที่กินไปแล้วครับผมตอนนี้ก็ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าเตานะครับผมไหนช่วยแนะนำร้านหน่อยครับผมว่าชื่อร้านอะไรเอ่ยหรือว่าอะไรยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ก็ร้านของเราจะเป็นร้านเจริญขนมไข่โบราณนะคะ เป็นขนมไข่เตาถ่าน เป็นสูตรของสงขลาค่ะ ก็แต่ละร้านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ของเราก็จะเป็นใส่เนยสดอ่ามันจะรสชาติเค็มๆหวานๆค่ะ แล้วก็จะมีกินคู่กับชาไทยอร่อยมากค่ะ
อันนี้ผมสงสัยมาแล้วทำไมต้องเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงเก้า เก้าโมงเก้านาทีเนี่ยเออทำไมถึงต้องเปิดเช้าขนาดนี้ครับผม
ก็พอดีเอ่อเป็นพนักงานประจำทำงานประจำด้วยค่ะ ก็เลยมาเปิดเช้าเพราะว่าที่ตรังอะค่ะ ลูกค้าจะทานเป็นขนมจีนเอ่อเราจะอยู่หน้าร้านขนมจีนใช่ไหมคะ ก็ลูกค้าจะมาทานกันเช้า เราก็เลยมาเช้า แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะกลับไปทำงานประจำต่อค่ะ ก็ไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ
แล้วทำไมถึงมาทำขนมไข่อะครับเดี๋ยวผมถือให้ก็ได้เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้
ปกติก็เป็นคนชอบทำขนม แล้วก็ขนมไข่เตาถ่านเราเป็นคนสงขลานะคะ ก็ชอบกินอยู่แล้ว ก็เลยคิดสูตรคือจากการไปลองชิมมาเนี่ยค่ะ คิดสูตรไปเรื่อยๆ แล้วก็พอมาลองแล้วเออมันได้รสชาติเหมือนที่เราเคยไปกินก็เลย อยากมาขายที่ตรัง เพราะว่าจังหวัดตรังยังไม่มีขนมไข่
อ่า
ด้วยเรามาทำงานประจำที่นี่ด้วยค่ะ ก็อยากเป็นเป็นจุดขายของสงขลาแล้วเอามาขายที่ตรัง
อ่า
ค่ะ
เฮ้ยแต่อร่อยอร่อยเมื่อกี้แต่ว่าผมแนะนำนะต้องต้องมากินแบบร้อนๆเลยนะกินร้อนๆคืออร่อยมากเลยอ่ะฝากขอฝากร้านอีกทีอ่ะว่ามีช่องทางติดต่อหรือว่าอะไรยังไงบ้างครับผม
ค่ะก็ช่องทางติดตามก็จะเป็นเพจเอ่อเจริญขนมไข่นะคะ แล้วก็มี TikTok ตอนนี้ ไอ จี ยังไม่มีนะคะ ก็ติดตามในในรอบถัดไปอีกทีนึงค่ะ แล้วก็หน้าร้านเราจะอยู่ที่ร้านขนมจีนคุณปุ้มที่สระกระพังนะคะ ที่จังหวัดตรังค่ะ
ก็ใครที่อยากจะมาลองกินมาที่ตรังและอยากกินขนมไข่นะก็สามารถมาลองกันที่นี่ได้ครับผมยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจเจริญขนมไข่กันด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขออนุญาตกินขนมไข่ต่อแล้วยังไงก็ไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม